ผมถามกลับไปแล้วบุหรี่ธรรมดามันอันตรายหรือเปล่าล่ะถามท่านอนุทินดูท่านเป็นหมอไม่ใช่เหรอหรือเป็นผู้รับเหมา ทำไมฟิลิปมอริสไปทำอะไร ถูกเปล่าถ้าบุหรี่ไฟฟ้ามันอันตรายและบุหรี่ธรรมดาอันตรายไหมคุณตอบผมสิถ้าคุณว่าอันตรายงั้นคุณก็ต้องไม่ให้ขายทั้งคู่สิทำไมคุณให้ขายล่ะ อันนี้คือข้อแรกที่ผมอยากตั้งคำถามคุณข้อที่สองนโยบายคุณใช่ไหมล่ะที่บอกกัญชาถูกกฎหมายคุณบอกว่าใช้ในการแพทย์ผมบอกใช้การแพทย์กี่เปอร์เซ็นต์คุณช่วยทำเปอร์เซ็นต์มาให้ดูหน่อยแล้วไอ้พวกที่พีกัญชาเมากัญชาสูบกัญชาเนี่ยมันมีเยอะไหม ผมจะบอกคุณให้นะไอ้นโยบายนี่มันก็ไม่ใช่จะดีนะคุณอ้างว่าคุณรักษาแพทย์รักษานู่นรักษานี่ได้ทำไมคุณเพิ่งคิดได้เอาปี 2565 66เหรอ ถ้าดีจริงทำไมโบราณเขาไม่ใช้กันมาถ้าใช้กันมาจริงทำไมไม่ทำถูกกฎหมายล่ะทำไมมาถูกกฎหมายปีนี้และมันได้ประโยชน์เท่าไหร่ ถ้ากัญชาถูกกฎหมายแล้วบุหรี่ไฟฟ้านี่อันตรายแล้วกัญชาไม่อันตรายใช่ไหมอ๋อยิ่งดูดยิ่งดีแล้วคุณบอกว่าใช้การแพทย์เอาแล้วใช้การแพทย์กี่เปอร์เซ็นต์คุณช่วยบอกผมหน่อยแล้วมันสันทนาการเอาไปดูดพี่กันเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ผมก็คิดว่าคุณเลิกคุณต้องเลิกหมดสิครับก็บุหรี่ธรรมดาไม่อันตรายใช่ไหมล่ะคุณก็ต้องบอกว่าบุหรี่ธรรมดาอันตรายเอาบุหรี่ไฟฟ้าก็อันตรายอ่ะก็ถูกแล้วไงถ้าคุณเลิกอ่ะผมไม่เถียงคุณอันตรายด้วยกันทั้งหมดอ่ะ แต่คุณทำไมเลือกที่รักมักที่ชัง ถามคุณแค่นั้นอ่ะไอ้ฟิลิปมอริสไปปิดปากอะไรคุณไว้ ถ้าคิดว่าจะหาเสียงในกรุงเทพนะ คิดให้ดีๆนะ จะเสียตังค์เปล่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าคุณรวยแค่ไหนนะ แต่ผมคิดว่าถ้าคุณคิดจะลงกรุงเทพและหาเสียงแบบนี้ ผมจะถล่มคุณเอง อันนี้เป็นคำเตือนจากผมนะมันไม่ได้หาเสียงง่ายแล้วนะครับกรุงเทพอย่าคิดว่ามาแล้วมาโปรยแล้วจะได้นะครับ